เรียนพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยอิมพีเรียนทั่วประเทศและทั่วโลกที่เคารพครับคือการเคลื่อนไหวของสุเทพในวันนี้นี่นะครับผมว่ามันจะน่าจะทำให้พวกเราดีใจนะไม่ใช่ประวัติพรั่นพรึงเพราะว่าก่อนที่มันจะนัดหมายเนี่ยมันปลาใสกลางค่ำกลางคืนี่ทุกคืนเนี่ยตะเบงจนหลอดคอมันแทบจะแตก เพื่อเรียกร้องให้คนของมาคนของมันเนี่ยมาวันนี้ให้มากที่สุดถท่านดูสิครับเมื่อกี้นี้ผมเช็คจากหลายสายตำรวจหลายสายนะครับพวกตำรวจเขาก็มีนอกเครื่องแบบเนี่ยเข้าไปหาข่าวแล้วไปสำรวจความเป็นจริงปรากฏว่าที่มันอยู่กันเจจุดเนี่ยนะฮะมันมีที่สถานีโทรทัศน์35791นะครับแล้วก็ตรงบริเวณทำเนียบรัฐบาล แล้วก็หน้าสอรอสอแต่ละจุดขนาดนี้มันมีคนไม่ถึงพันครับไม่ถึงพันนั้นรวมทั้งสิ้นของมันนะเจ็จุดนี่ก็เจ็ดคูณเข้าไปเลยครับไม่ถึงเจ็ดพันแสดงว่าไอ้สุเทพทุกสุบรรณมันพิ่นาาฉิบหายไปเรียบร้อยแล้วครับคือมันพยายามระดมนะฮะผมบางครั้งก็ได้มีโอกาสฟังมันปราศัย อนกลางคืนนะครับเพราะเราต้องรู้ว่ามันพูดเรื่องอะไรบ้างแต่มันพูดวนแล้วครับพายเรือในอ่างเอาแต่ด่านายกทักษิณเอาแต่ด่านายกยิ่งรักแล้วมันปลุกกระดมว่าเที่ยวนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเที่ยวนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเป็นนั้นมากันให้มากมากันให้มากแล้วมันก็รงแรงไปเยอะนะครับปรากฏว่าการทุ่มเทของมันอย่างสุดชีวิตจิตใจมันทําได้ เพียงแค่ระดมคนได้ไม่เกินเจ็ดพันเท่านั้นพี่น้องลองดูสิครับไปดูสิครับตอนนี้ไปดูนี่ฮะดังนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องสบายใจได้เลยแต่การพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มากันหรือมากันให้น้อยเพียงแต่ต้องการให้พี่น้องมองเห็นเราจะได้ไม่รู้สึกนะครับว่าโกรธขึ้นอย่างรุนแรงนะครับแล้วร,รู้สึกโมโหฉุนเฉียวอย่างรุนแรงแล้วเวลาใช้อารมณ์เนี่ยสติปัญญามันก็จะ หดหายไปเพราะนั้นการต่อสู้เนี่ยเราใช้อารมณ์ไม่ได้เราต้องใช้สติปัญญาแล้ววันนี้เนี่ยก็มีข่าวมาโดยตลอดนะครับว่ามันจะมาที่อิมพีเรียนมันจะมาที่อิมพีเรียนว่าอย่างนั้นนะแต่ผมดูแล้วมันไม่กล้ามาหรอกครับเพราะมันรู้ว่าพี่น้องเสื้อแดงอยู่ที่นี่เยอะถ้ามันมาเนี่ยมันเจอดีอย่างแน่นอนมันเลยไม่กล้ามาครับมันไม่มาครับ คือครั้งนี้นี่นะฮะมันมุ่งหวังว่าจะก่อให้เกิดการประทะกันอย่างรุนแรงสร้างเงื่อนไขนะครับให้มีการ,รเผชิญหน้าและมีความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าหากว่ามีเงื่อนไขนี้เกิดขึ้นตูมทหารที่จ้องอยู่นะครับมีทหารบางคนที่เขาจ้องอยู่เนี่ยก็จะตะคุบทันทีก็คืออาจจะยึดอำนาจรัฐประหารหรือไม่ก็อาจจะประกาศกฎอายการศึกก็ได้เพร้นพี่น้องครับ วันนี้ทั้งวันนี้นี่ก็ล่วงมาถึง6กโมงกว่าแล้วนะครับยุทธการของไอ้สุเทพในวันนี้เป็นยุทธการขุดหลุมฝังศพฝัง,ฝงตัวเองครับไม่มียุทธการอย่างอื่นเลยแล้วมันก็ใช้วิธีการแบบเดิม ấy, ก็คือว่าไปยึดสถานีโทรทัศน์สามห้แล้วบังคับให้สามห้าเจ็ดเในถ่ายทอดเกี่ยวสัญญาณของพวกเขา รากฏว่าเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยผมพยายามที่จะเปิดดูหลายๆช่องเนี่ยไม่มีสักช่องหนึ่งเลยเกาะเกี่ยวสัญญาณถ่ายทอดให้ไอ้สุเทพแม้สักช่องเดียวเลย <laughs> แล้วมันโมโหโกรธามากนะตอนเย็นๆเนี่ยมันพยายามที่จะระดมคนเนี่ยไปถล่มที่อ,อสอมอทอนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะบีบคอให้อสอมอทอเนี่ยถ่ายทอดสดให้กับมันเนี่ยฝันไปนะครับสุเทพ <laughs> ไม่มีใครถ่ายทอดใหุ้ณหลอกครับ คืนน hmm. ี้มันก็หาทางลงนะมันหาทางลงที่จริงสุเทพคุณไม่ต้องดิ้นโนกระสับกระสายอย่างเงี้ยผมดูอาการดิ้นรนของสุเทพณวินาทีเนี่ยนะไม่ต่างอะไรกับไส้เดือนถูกขี้เท่าแม้แต่น้อยยังไงอย่างอะไรดิ้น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 ก็ดูก็ดูไปดูสิครับไปเลยไสเดือนถูกขี้เท่าไปดูสิครับไม่ต่างอะไรกับสุเทพณวินาทีนี้แล้วก็พยายามที่จะทําให้ดูเหมือนว่ายุทธการในวันนี้ของเขาสำเร็จผลอะไรบางอย่าง ก็เลยเอานังสือไปยื่นกับสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยณตอนนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถหาข้อสรุปในเรื่องการเลือกประธานวุฒิสภา,าได้เลยแล้วมันไปยื่นสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยมันพยายามคิดหาวิธีการสารพัดอย่างนี้ตอนนี้มันตันไปหมดแล้วครับมันจะเอามาตราเจ็ดก็ใช้ไม่ได้มันเอามาตราสามก็ใช้ไม่ได้มันประกาศมันเป็นรัฐาธิปัตย์ก็ใช้ไม่ได้นะครับแล้วมันจะประกาศตั้งรัฐบาลเถื่อน ก็คือตั้งรัฐบาลโดยตัวมันเองก็ไม่ได้ไม่มีอะไรได้สักอย่างเลยมีอย่างเดียวต่อไปนี้สุเทพผมแนะนําคุณนะเชือดคอตายไปซะเผื่อจะมีคนเห็นใจคุณได้บ้างแล้วมันไม่เพียงแต่คนไทยรู้กันหมดแล้วนะครับไม่เพียงแต่คนไทยรู้กันหมดนะผมก็ไปอ่านเนี่ยพอดีเขาโพสต์เข้ามาในเน็ตของผมนี่นะปรากฏว่า C.N.N. นะผู้สื่อข่าว C.N.N. เขารายงานแบบว่าไอ้สุเทพนี่นะ มันนัดว่าวันนี้วันสุดท้ายวันนี้ชนะแน่วันนี้ชนะแน่ซ้ำซ้ำซักซากมาหลายเดือนแล้วครับไม่เห็นชนะสักทีแล้ววันนี้ก็จะไม่ชนะอีกเสียเง็นเขารายงานเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ทั่วโลกเลยนะครับเขาขำกริ่งเลยกับยุทธการของสุเทพในวันนี้นะครับและเนี่ยมันก็พยายามอย่างที่ผมบอกอ่ะมันบอกมันไปยื่นหนังสือให้สุรชัยเรียงบุญเลิศชัยแล้วมันบอกก็มันไม่มี ไม่มีที่พึ่งที่หวังของมันเลยนะเพราะนั้นเนี่ยเหมือนกับคนจมน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีเศษใบหญ้าเนี่ยลอยมาสักเส้นเดียวคนจะจมน้ำมันก็ต้องเกาะแต่เอง็งเกาะยังไง,งก็ต้องจมน้ำมันยังข้ามไ้สุเทพเจริญสุบานคือจะไปหวังอ่ะประธานวุฒิสภาก็คือคุณไปเรียกร้องสุรชัยขนาดนี้สุรชัยยังไม่ได้เป็นประธานวุฒิสภานะครับและจริงๆต้องการเรียนด้วยความกรบนะครับเขาประชุมเพื่อเลือกประธานวุฒิไม่ได้ เพราะว่าพระราชากริสิการกำหนดอย่างชัดเจนว่าให้มีสองเรื่องก็คือคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของศาลปกครองอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพิจารณาคุณสมบัติของสุภาปิยจิตตินี่นี้ผมก่าเปลี่ยนนะครับว่าสุภาปิยจิตติเนี่ยเป็นตัวสําคัญเลยที่เขาชงขึ้นมาเพื่อเล่นงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นการเฉพาะเลยครับเพราะนั้นนี่ในวันนี้เขาเลือกไปแล้วนะครับร้อยยีบสองคะแนนก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะจริงคนที่มีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์มากกว่าสุภาปิยจิตติก็ก็เยอะแล้วก็คนที่รู้เศรษฐศาสตร์มากๆ,ๆนี่นะครับก็สามารถหักล้างข้อมูลของสุภาปิยจิตติได้เฉยเลยแต่มันน่าขันนะฮะเพราะสุภาปิยจิตติเองเนี่ยถูกปป,ปชตั้งคณะกรรมการขึ้นสอบนะผมก็เลยอยากจะถามว่าปป,ปชสอบเรื่องของสุภาปิยจิตติเสร็จแล้วหรือยังครับแล้วก็ตั้งขึ้นไปดูสิครับพวกนี้เขาทำกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับยิ่งพวกนี้มันดิ้นเท่าไหรนี่นะผมว่าเป็นผลเป็นผลดีกับเรานะก็คือมันยิ่งทําให้ประชาชนทั้ง67ล้านคนเขาเห็นถึงความเน่าเฟะขององค์กรต่างๆของพวกอามาตยาธิปไตยแล้วมันก็จะถึงจุดที่พี่น้องประชาชน67ล้านคนทั่วทั้งประเทศต้องช่วยกันถือไม้กวาดกวาดองค์กรของอามาตยาธิปไตยออกไปจากเวทีวุิศาสตร์เสียทีครับเราใช้ไม้กวาดนะไม่ต้องใช้ปืนนะ สุเทพไปยื่นให้สุรชัยเลี้ยงบุญเลศชัยทำทำเนี่ยแล้วให้เวลาสามวันนีประหลาดจริงๆคุณไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลยแล้วคุณมาให้เวลาสามวันมันเป็นเรื่องตลกมันเป็นเรื่องบ้านะเสน็จแมงสุเทพเนี่ยมันกลายเป็นคนบ้าสมบูรณ์แบบไปแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเนี่ยไปบอกว่าสามวันนะฮะให้ประธานวุฒิขณะนี้ไม่มีประธานวุฒินะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยมันจะเลือกกันได้หรือเปล่าเอาลองดูสิคุณลอง,ลองเดินหน้าเลือกดูสิเพราะผมเชื่อว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายในใจประชาชนนะไม่ใช่ที่เขียนไว้ในในตัวอักษรนะหรือไม่ใช่ที่องค์กรอิสระต่างๆหรือสามนูนวินิจฉัยเพราะประชาชนนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุดครับคุณไม่สามารถที่จะไปหลอกลวงประชาชนได้หรอกประชาชนมีสายตาที่ศักดิ์สิทธิ์ครับสิ่งที่คุณทําผิดเนี่ยประชาชนเจะบอกว่าผิดแต่ถ้าสิ่งที่คุณทําถูกนี่ประชาชนก็จะบอกว่าถูกอย่างเช่นการวินิจฉัยของสามนูนเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ที่สุดของประเทศ เขาลงมติไปแล้วว่าคำวินิจฉัยของสามนูนเนี่ยไม่ชอบทำและไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูนครับอย่างนี้เป็นต้นรวมทั้งปปชด้วยแต่ตรงข้ามครับประชาชนนี่นะครับโอบอุ้มนายกยิ่งรักษเข้าไว้ในหัวใจประชาชน67ล้านคนเรียบร้อยแล้วครับเป็นชนก็เห็นนะอย่างนายกยิ่งรักบอกว่ายินดีที่จะตายในสนามประชาธิปไตยนี่ไงครับ เป็นตัวอย่างที่เด็ดเดี่ยวที่น่าเทิดทูนส่วนเสริญสง่างามยิ่งแล้วประชาชนก็โอบอุ้มแล้วก็ต้อนรับท่านนายกยิ่งรักษเอาไว้ในใจของประชาชนไปชั่วกาลาบาภาษาลยครับผมเชื่อว่าไม่เฉพาะวันนี้นะและนะ้วนักวิชาการระดับใหญ่ๆของโลกสิงคโปร์ก็บอกนะในอนาคตคือตั้งแต่วันที่สามนูนี่วินิจฉัยเป็นต้นไปเนี่ยโลกจะจดจารึกไว้ว่านายกยิ่งลักษ เป็นผู้นำที่สง่างามยิ่งทางด้านความยุติธรรมและการใช้ความสงบแก้ปัญหาทุกเรื่องทางการเมืองครับไม่ใช่ผมนะนักวิชาการละนั่นสุพิมยักษ์ใหญ่ของสิงคโปร์นะฮะชื่นชมฮนะพระนกลับมาดูสิครับสุเทพเริไปยื่นบอกว่าสามวันก็คือมันจะนอนคืนนี้พรุ่งนี้ละเมืนนี้แล้วมันใช้ภาษาภาษาที่หลอกลวงคนเนี่ยพยายามใช้ภาษาธรรมะพยายามบอกว่าฉันนี่เป็นคนที่ต่อสู้ด้วยสงบสันติปราชากาวุธ แล้วก็เที่ยวนี้เนี่ยก็มาหลอกลวงประชาชนของเขาซึ่งขนานี้มันเหลือไม่ถึงเจ็ดพันนะผมดูแล้วคืนนี้ดีไม่ดีอาจจะเหลือไม่ถึงสามพันก็เป็นไปได้ครับแต่ละจุดไม่เหลือถึงห้าร้อยแล้วครับเหตุผลที่ผมให้ห้าร้อยเพราะมันจําเป็นจะมีกองกำลังติดอาวุธเนี่ยเพราะแต่ละที่มันมันต้องมีกองกำลังติดอาวุธถ้ามันไม่มีกองกำลังติดอาวุธนี่นะฮะก็มีความเป็นไปได้ที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวมันเพื่อส่งสารและยัดเข้าคุกใช่ไหมฮะ ดังนั้นแต่และที่อย่างน้อยมันต้องมีประมาณ500คนเจ็ดที่เจ็ดห้าสัดส่วมันต้องมีประมาณ3 0 0พกว่าคนเพราะมันมีเงินเยอะฮะมีคนใครต่อใครก็จ้างมันเยอะแล้วมีทหารนอกแถวฮะไปรับจ้างมันเยอะเพราะนั้นในคืนนี้ไปดูสิครับผมเชื่อว่าผมถ่ายไม่ผิดนะตอนผมมาเนี่ยผมก็ดูมันปราศัยมันปราศัยที่น่าจะเป็นเชิงสะพานชมัยมลูเชต์แต่ผมดูไม่ชัดนะเพราะแบ็กกราวน์เนี่ยเมื่อกี้ที่ดูเนี่ยมองไม่ชัด น่าจะเป็นเชิงสะพานชไมัยมารเชตหรืออาจจะเป็นหน้ารัฐสภาแต่ผมดูมวลชนหรือประชาชนที่รับฟังที่ในสุเทพปาราสัยผมว่าเหลือไม่ถึงหนึ่งพันคนตรงบริเวณที่ในสุเทพปราสัยครับนี่ไงคือความเสื่อมสุดคือการถอยอย่างรุนแรงของในสุเทพเทื่อสุพาณเพราะมันคาดการณ์ว่าวันนี้มันต้องรุกโจมตีอย่างเฉียบขาดและสามารถที่จะมีหมัดน็อกนะฮะน็อกฝ่ายเราให้อยู่หมัดให้ได้ เพราะนั้นฝ่ายสุเทพเนี่ยมันเสื่อมสุดเสื่อมสุดเสื่อมสุดลงไปทุกทีแต่ผมกล่าวไปแล้นะครับว่าศัตรูเนี่ยศัตรูนี่นะฮะไม่มีวันที่จะเดินลงจากเวทีทางการเมืองด้วยตัวของมันเองต้องอาศัยมวลไม่ใช่มวลเพราะเดี๋ยวจะไปพูดแบบสุเทพต้องอาศัยประชาชนเกินกว่าเกินกว่าครึ่งของประเทศช่วยกันขับไล่ให้สุดเทพเนี่ยลงจากเวทีการเมืองเสียทีครับ ปั้นเที่ยวนี้นี่นะเราต้องมากันให้เยอะๆมากันให้เป็นล้านผมเชื่อมีคนเขาถามมาให้เป็นล้านมาตากแดดมาไม่เห็นทําอะไรเลยคือต้องการเรื่องด้วยความคารพนะครับลาพังเพียงแต่เรามาปรากฏตัวเป็นล้านเนี่ยมันส่งความหมายทางการเมืองให้ประเทศไทยเนี่ยรับทราบว่านี่ไงคือประชาชนผู้รักประชาธิปไตยพร้อมที่จะมาเสียสละตากแดดตากฝนนะครับแล้วก็วางนะครับภารกิจในวิชาชีพตัวเองเนี่ย ทุ่มโถมในการต่อสู้เพื่อพิทักษ์รักษาประชาธิปไตยไว้เพื่อโค่นล,ล้มระบอบอามาตยยาธิปไตยลงไปครับท่านจะไปเข้าใจผิดนะฮะลํลำพังแต่มาเนี่ยไม่ได้ทําอะไรแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรไม่ใช่ครับแล้วยิ่งถ้าหากมันส่งสัญญาณไปต่างชาตินะและหากว่าเรายืนหยัดในการต่อสู้แบบสันติวิธีได้เนี่ยเราจะเป็นแบบฉบับของทั่วโลกเลยนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยวิธีทางสันติวิธีครับด้วยทางสันติวิธี นะครับที่เราเห็นอันหนึ่งก็คือเนลสันเมนเดลาเนี่ยเขาทํามาแล้วนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับประเทศเขาผ่านการลบราค่าฟันกันมากมายมหาศาลเนลสันนี่ติดคุกเนี่ยยีปีแล้วเดอร์เคิร์กนี่นะครับอาจจะเนื่องจากเนี่ยสถานะทางประเทศประเทศของเขาเนี่ยบีบบังคับให้อ่าเฟเดริกดับเบิลเดอร์เคิร์กเนี่ยไปเจรจากับ Nelson, เนลสันในคุกนะฮะและเนลสันตกลงก็เลยออกมา เที่ยวนี้นี่ผมเชื่อว่าเนี่ยเรามากันให้เยอะนะครับมาให้เป็นล้านเลยสุเทพมันไปไม่รอดแล้วครับมันบอกว่าให้สามองค์กรเนี่ยประธานวุฒิซึ่งมันยังไม่มีประธานวุฒินะฮะแล้วประธานสารดีการประธานสารดีกานี่นะครับท่านมาจากสายวิชาชีพนี่เป็นลักษณะพิเศษของประเทศไทยก็คือใครก็ตามที่เรียนหนังสือเก่งๆไปเรียนนิติศาสตร์จบแล้วก็สอบเน จบแล้วก็ไปสอบผู้ช่วยผู้อาษาเสร็จแล้วก็ไปรับราชการเป็นผู้ช่วยผู้อาตาไต่ระดับนะฮะจากสารชั้นต้นขึ้นมาเป็นสารดุทอแล้วมาเป็นสาลดีกาท่านเป็นสายอาชีพครับแต่เนื่องจากประเทศไทยี่โครงสร้างขนาดนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะนั้นประธานสาลดีกาจึงไม่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นตัวแทนอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศครับคือมาจากสายอาชีพแต่เราระบุไว้ในรัฐธรรมนูญว่าอำนาจนี้ประกอบด้วยสามส่วน ก็คือนิติบัญญัติบริหารและตุลาการในประเทศไทยในตุลาการมามีลักษณะพิเศษซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่มีเพียงสองส่วนสองอำนาจเท่านั้นเองที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถทจะสะท้อนออกถึงเจ็ดจำงของประชาชนทั่วทั้งประเทศได้แล้ววุฒิเองนี่นะครับก็มาจากการลากตั้งสักครึ่งหนึ่งและสุรชัยสมมุินะดูแล้วเขาจะต้องชนะผมดูแล้ว่เพราะพวกเราทะเลาะก,กันเองจองชัยก็ทะเลาะนะคือไม่ยอมถอนตัว เขาอ้างว่าเขาจะต้องเป็นรองประธานวุฒินะ,ะนะลักษณะเดียวกันก็มีนะครับมีความต้องการของพี่น้องวุฒิที่มาจากการเลือกตั้งต้องการประธานวุฒิอีกท่านหนึ่งผมจำคับคล้ายคับคลา,คลคลาว่าจะเป็นคนที่ชื่อสีเมืองก็เลยไม่มีใครลงใครฮะแล้วจงรักก็เป็นอีกคนหนึ่งแต่สีเมืองเขาดีตรงที่ว่าเขาไม่ยอมลงแข่งเพราะนั้นสองคนนี้เนี่ยก็จะแย่งคะแนนกันเองแล้วสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยก็จะมาเป็นประธานวุฒิแต่คุณมาจากการลากตั้งแล้วคุณจะไปสะท้อนเจตจำนงของประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไร แล้วผมก็ได้เห็นการแสดงทัศน a t a การเมืองของคุณเนี่ยในรัฐสภาหลายครั้งเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเห็นว่าสุรชัยเลี้ยงบุเรศชัยทัศนาความคิดทางการเมืองเป็นแบบนกหวีดเต็มพิกัดเลยครับถ้าเขาขึ้นมาเป็นประธานผู้ทิ่สภานี่ก็เป็นประธานผู้ทธิสภาแบบนกหวีดเนี่ยเพราะนั้นเขาไปควานหานายกตรีอะไรก็แล้วแต่นเนี่ยก็ต้องเป็นนายกแบบนกหวีดใช่ไหมครับเพราะนั้นไม่สามารถเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ใช่ไหมครับนี่เราพูดถึงตัวเนื้อหานะ แต่พูดถึงโดยรัฐธรรมนูญก็ทําไม่ได้ครับเพราะนายงตีเนี่ยต้องเป็นสอสอครับแล้วต้องประธานรัฐสภาเนี่ยเป็นคนรงนามนะครับรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเพื่อพระองค์ท่านจะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสามคนไปคุยกันได้ยังไงวสุเทพสึรสุบันมันคิดบ้าของมันเอง่ะตอนแรกคิดว่าเป็นรัฐธิปัต์จำได้ไหมแล้วมันจะตั้งนายงตีนะฮะตอนนี้สิ้นท่าหมดปัญญา ไม่สามารถบอกว่าตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์เพื่อตั้งนายกงนตีได้อีกแล้วกลับไปบอกว่าให้สามคน <c oughs> คุยกันเพื่อตั้งนายกรัฐมตรีขึ้นมาดูสิครับแปลว่ามันมันเลอะเทอะแล้วไอ้นี่ไม่ได้ก็ไปนู่นไอ้นู่นไม่ได้ก็ไปไนีไนไ่ไอ้ไไนี่ไม่ได้ไปไนูน่ไไนเลอะไปหมดเลยไม่ต่างอะไรคนบ้าที่ในอยู่ในโรงพยาบาลศรีธัญญาฮะไม่ต่างอะไรกันฮนะดูแล้วไม่ต่างอะไรกันเลยดังนั้นการเรียนพี่น้องด้วยความครบเราต้องรักษาการต่อสู้แบบสันติวิธีไว้นะครับผมเชื่อว่า คนที่ดูถ่ายทอดเอเชียอเดทนะดีเ uh, อ็นเแล้วก็ยูดีเนี่ยมีเสื้อแดงเยอะช่วยกันกาเรียนไปยังทุกกลุ่มเถอะครับว่าอย่าต่อสู้ด้วยวิธีทางอย่างอื่นให้ต่อสู้ด้วยสันติวิธีอย่างเดียวแล้วมาที่อักษะกันให้เยอะๆแล้วอย่าไปบันทอนจิตใจกันเองว่าถ้าหากว่ามาเนี่ยนะมาตากแดดตากฝนไม่เห็นดำเลยเลยแล้วมันจะไปสู่ความสําเร็จได้ยังไงไม่ใช่ครับการออกมาเยอะๆเ,เนี่ย มันเป็นการบอกประเทศไทยทั้งประเทศและบอกพี่น้องทั่วโลกว่าอันที่จริงแล้วประชาชนส่วนใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเขาต้องการประชาธิปไตยเขาไม่ต้อนรับพวกเผด็จการฟาสซิสต์เขาต้องการขุดลากถอนโคนระบอบอมาตยาธิปไตยกับเผด็จการฟาสซิสต์ให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยครับเนี่ยสำคัญที่สุดเลยแล้วผมดูลีลาสุเทพนะผมเคยคิดว่าจะนานนะผมดูแล้วไม่นานเลยผมเชื่อของผมเองนะไม่นานแล้ว เพราะมันอ่อนเปรี้ยเพียแรงแล้วมารดมครั้งต่อไปก็ไม่ได้แล้วเที่ยวนี้มันขออยู่สามวันนะเท่านี้ผมทราบนะนะท่านสมท่านพิพัฒชัยท่านบอกว่า15วันแต่ผมปูดูแล้วสุเทพมันบอกว่าขอขอสามวันก็คือถึงวันที่12ถ้าไม่มีคําตอบเนี่ยมันจะทําปฏิวัติประชาชนปฏิวัติบ้าอะไรงมึงวะมึงมีคนกี่คนนยสุเทพจะมาปฏิวัติอะไรนะมันจะเรียกนายทหารชั้นผู้ใหญ่มานั่งกับมันแล้วออกทีวี แล้วก็เป็นการโคน่นยึดอํานาจรัฐเนี่ยซึ่งมันทําไม่ได้เพราะผมเชื่อว่านะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่บ้าไปตามมันเป็นอันขาดผมเชื่อนะฮะเพราะว่าเขามีสติสมัมปชัญญะเพราะไอ้น,นี่มันใกล้าตายเต็มแก่แล้วแล้วประยุทธ์นี่เหลือเวลาสี่เดือนในการ,กรเกษียณน,นะผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาคงต้องการที่จะเกษียณด้วยความสง่างาม ผมเชื่อว่าประยุทธ์จันโอชาเนี่ยนะจะไม่เล่นเกมของสุเทพเทศวนผมเชื่อว่าประยุทธ์เนี่ยจะไม่ประกาศกฎก,ฎการศึกและเชื่อว่าประยุทธ์จะไม่รัดประหารครับแต่พวกเราเนี่ยนะครับต้องเข้มงวดกวดขันเคร่งครัดในการต่อสู้อย่างสันติวิธีนะอย่าไปสร้างเงื่อนไขนะครับอย่าไปงับเหยื่อของสุเทพเทศวนนะครับไม่ว่ามันจะมาหลอกล่อจะมาสร้างเงื่อนไขจะมายิงนู่นยิงนี่อย่าไปตอบสนองต่อมัน คือตบมือข้างเดียวไม่ดังฮะอาจารย์พุทาธาสอนไ้แล้วเพราะ,ะนั้นเรานิ่งๆเถอะครับมาชุมนุมที่อักษาให้เยอะๆเถอะครับแล้วเดินเส้นทางสันติวิธีให้เคร่งครัดที่สุดเะครับชัยชนะเนี่ยอยู่แค่เอื้อมนี้แล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ